อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ สายวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกหก ค่ะพี่น้อง ปล่อยแพะข้างคอกกวางค่ะ ปล่อยแพะ แพะหากินหญ้า แพะของอดัมฟาร์มเป็นแพะพื้นเมืองเลยจ้า ของเฮาเลี้ยงบ่พันบ่ทันได้พอสิได้ขายดอกค่ะเฮาเลี้ยงเอาขี้เพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็อยู่ในกลุ่มเครือข่ายแพะแกะร้อยเอ็ดเด้ค่ะเฮาเป็นสมาชิกเนาะค่ะ เวลาที่เพิ่นจะมีขายรับซื้อขายแพะ แกะกวางเพิ่นกะ เพิ่นกะไลน์มาบอกเนาะค่ะในไลน์กลุ่ม คันเฮาอยากขายเฮาก็เอาไปขายเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาบอกราคาเด้อค่ะ ไปสืบหาราคาก่อนขายงวดก่อนนะโลละแปดสิบนึงจ้า ขายงวดนี้บ่รู้สิเท่าใด อ่าพ่อเพิ่นไล่เข้าคอกแล้วค่ะ ปล่อยแตะเช้าเนาะค่ะ ไล่เข้าคอก ไล่เข้าคอกแล้วก็ปล่อยกวางแล้วก็พากันเมือบ้านค่ะ พี่น้องมันมีธุระก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะค่ะ ปล่อยมื้อละสองสามชั่วโมงก็พอจ้ะ ฝากพี่น้องกด ติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ